Nọ mẹ xem sai cô nạ cô đây.
อืมกินเหมือนข้าวๆเนาะ
ไหม ไหม
โอ้โหหอมเลย
มันก็คือ
เข้าไหม
ที่ว่า
เข้าไหม
ที่
มันแม่มันเป็นสูตรของพ่อเขา แม่ไม่รู้ลักเป็นสูตรของพ่อ
แล้ว
เออ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พ่อยึดช่องสำราญเรียบร้อยค่ะ
วันนี้พ่อจะมาทำแทนสำราญแล้วครับเคยกินไหม
คืออะไรเอ่ยปลามัน
คืออะไรเอ่ย เขาเรียกว่าปลาคลุกอะไรข้าวข้าวลำอ่ะ
ปลาคลุก
เนี่ยเหรอ
ครับ
เหมือนข้าวคลุกข้าวคั่ว
มันก็คือถ้าพูดง่ายๆว่าก็น่าจะเป็นปลาร้าแถวแถวบ้านคุณสำราญ
อืม
ใช่
นะครับใช่ไหม
ใช่
นี่แหละแต่
แต่มัน ยังไม่ค่อยไอ้นี่มากใช่ไหมยังไม่ค่อยเปื่อยมากใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละครับ
ยังเป็นเนื้ออยู่เลย
มันไม่เปื่อยมันก็อย่างนี้แหละมันจะ
ถ้า
แล้วก็ลองคีบดูก่อน
มัน แต่มันก็คือ
เข้าไหม
ที่พ่
เข้าไหม
อเคยทำกินมานะมันอร่อยหอมเนี่ย
อ๋อ
อ่า
ครับ
เออ
ใช่หอม
เขาเรียกปลาคลุกข้าวลำใช่ป่ะเนี่ยคล้ายๆกับปลาแต่เรียกว่าปลาอะไรวะปลามันไม่ใช่ปลาร้าเขา
อืม
เหมือนปลาส้มประมาณ
มันปลา
Feel ปลาส้ม
อืม
ปลาส้มเหรอ
แต่มันก็ไม่ถึงกับส้มนะอันเนี้ย
มันไม่ถึงกับส้มพ่อ
อ๋อก็มันนิดเดียวมันทำนิดเดียว
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ดองไว้นาน
เป็นเมนูที่แม่นะแม่ดำอ่ะ
อ่า
แม่ของพ่อเนี่ยเขาทำให้กินอร่อยมากเลยเนี่ยแล้วพ่อก็จะลองทำดูพอดีมาเจอไม่รู้จะอร่อยเหมือนกันป่ะเดี๋ยวเรามาลองดูดีไหมโอเค
อ่าฮะ
ได้
อันนี้เป็นปลานิลนะครับธรรมดามันเพราะไม่รู้มันเป็นปลาอะไรแต่นี่แม่ค้าเขาบอกปลานิลเนี่ยปลานิล
ได้ในปลาอะไร
ประจวด
ปลาจอบ
ปลาเน่า
ปลาเน่าอ่ะ
ด่าพ่อ
คุณสำราญคุณที่บ้านคุณเคยทำอย่างนี้ไหม
ตื้อ
ไม่เคย
ที่บ้านไม่มีที่บ้านมีแต่ปลาร้าเลยมีแต่ปลาร้าใส่ไหเลย
อืม
แล้วเคยเจออย่างนี้ไหม
ส่วนมากไปตามตลาด
เหรอ
ใช่
อ๋อก็คือแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ที่แบบว่าเขาคลุกแล้วมาโปะ
ใช่ใช่แล้ว
พ่อก็ไม่รู้กับวิธีเขาทำไงอ่ะแต่เนื้อในมันจะอร่อยดี
ไม่รู้เหมือนกันพ่อ
เออเนื้อมันยังไม่เละ
นะ เนี่ยดูดินี่ เห็นไหม
เฮ้ยหอมว่ะ
เนี่ย เห็นไหม
เฮ้ยกลิ่นหอมจัง
เขาจะไม่กินแบบของสำราญอ่ะมัน
กลิ่นมันหอมมากเลยอะ
ใช่
หอม
นี่
เดี๋ยวเราลอง
ข้าวเหรอ
ไงเนี่ยข้าวคั่ว
เออกลิ่นหอมข้าวใช่
แล้วเดี๋ยวเวลาเขาสุกเขาจะกินออกมาอีกแบบนึง
เออกลิ่นหอมว่ะ
ใช่
มาเดี๋ยวเรามาลอง
พ่อ พ่อทำกับข้าวอื่นกินเหรอ
เปล่าครับ เปล่าครับพอดีน้ำมันท่วม
ทำอะไร
อ๋อ
ก็เลยสงสารแม่บ้านเขา
อ๋อ
กับข้าวแมรี่ไม่กินไม่กินแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
ทิ้งเลย
แต่แหละ
ทิ้งเลยไหม เนี่ย
เองก็
ทิ้งเลยเออ
เดี๋ยวกูเอามีดก่อน
เอาอีกเหรอ
อันนี้
เดี๋ยวกัน
ใช้ไฟอ่อนๆนะเพราะว่าเดี๋ยวข้าวมันจะข้าวที่มันครอบปลาอยู่อ่ะเดี๋ยวมันจะเขาเรียกจะไหม้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมครับเมนูนี้คุณอาลีครับ
รู้จักไหมแม่
ทำไมไฟอ่อนอันนี้
เนี่ย สมัยก่อนคุณ
ข้าวคั่วใช่ไหม
แม่ผัวคุณเคยทำให้กินนะครับ
อ่าปลาข้าวคั่วใช่
ใช่
แล้วทำไมไม่เอาเอาข้าวออกก่อนอ่ะ
อ้าว
ฮะ
ฮะ
ไม่ต้องหรอก
ข้าวออกก็จะเป็นยังไงอ่ะ
มันไหม้ไงนั่นน่ะ
เอาเหรอ
ไหน ไม่พ่อชอบไม่
จริงเหรอ
ไม่รู้ทำไม่เป็น
ต้องล้างออก
ไม่ได้ไหม้หรอกมั้ง
มันแม่มันเป็นสูตรของพ่อเขา แม่ไม่รู้ลักเป็นสูตรของพ่อ
แล้ว
เออ
แล้วปลามันสุกอยู่แล้วป่ะหรือไม่สุก
แม่ ไม่สุก
มัน
อ๋อ
ปลามันสุกยาก
คือ ถ้าถามพ่อนะ
อืม
พ่อไม่ค่อยจะเข้าได้เข้าครัวเลยอ่ะ
อ้าวแล้ว
แต่ถามว่ามันอร่อยก็นึกว่าต้องทำแบบนี้
นี่แหละ
เอา
ผมว่าก็ทอดไปแล้วเลยมั้งแต่ว่าต้องคอยดูมันหน่อยเนาะ
นี่แหละทอดเลย
ไม่แล้วจริงๆอะมันจะต้องเอาข้าวออกก่อนเปล่า
ใช่ บอบอบอ
เอา
บอบอบอนี่แหละทอดเลย
ไม่เป็นไรมาเอ้ยอ่อนไปว่าโอ้พ่อว่าอ่อนไปป่ะ
ไฟมันอ่อนเกินไปแล้วเมื่อไหร่จะสุกใส่ยัง
อันนี้มันหากินยากเหรอพ่อเมื่อก่อน
มันถ้าเกิดจำได้ว่าพ่อปีหนึ่งอ่ะมันจะมาครั้งหนึ่ง
เหรอ
ฮะ
เขาเรียกว่าหน้าปลาสุพรรณ
อ๋อเขาทำเนาะ
เขาถึงจะทำ
อืม
อ๋อเขา
เสร็จแล้วเขาจะเหมือนก็ออกแห่กันนะออกแห่ขายอ่ะ
ทำ อ๋อ อ่า
ครับ
ที่เขาไปเหมือนรถเล่อะไรงั้นฮะ
ประมาณนั้นนะครับแล้วตลาดนัดบ้านพ่อมันจะมีอาทิตย์ละวันใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า
แล้วไม่ใช่ว่าจะมีทุกอาทิตย์
อ่า
ปีหนึ่งจะมีอยู่ไม่กี่วัน
อืม
แบบเดียวนะพ่อยกตัวอย่างวัดลิขิงนะครับ
อ๋อ อ่าอ่า
เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอสัมพานที่ทุกอย่างคนจะต้องมาซื้อที่นี่
คือมารวมอยู่ในนั้น
กระทั่งยาสูบ
อ่า
อืม
เตี่ยก็จะต้องไปซื้อไว้สูบทั้งปี
อ๋อต้องไปซื้อที่นู่น
โอ
ใช่เนี่ยดูดิ
อ๋อ่
อ
อืม
ก็
ืม
ซื้อที่เยอะเลย
คือพูดง่ายๆว่าซื้อทีเดียวแล้วสูบไปปีหนึ่ง
เยอะเลยเนาะอืม
กะเลยอ่ะ
อืม
แล้วไอ้ ใบยา
อ่า
นี่ไงเยอะแยะ เตี่ยก็เวลาพวกพ่อมาเที่ยวนะ
อ่า
อ่า
เตี่ยก็จะบอกว่าถ้าเจอนะมึงก็ตัดมาให้เตี่ยสักยอดสองยอด
อืมอืม
อืม
ยอดจากอ่ะ
ใบไม้อะนะ
อ๋อยอดจาก
ยอดจากไม่ใช่ยอดจาก
ยอดจากยอดจาก
แล้วเตี่ยก็ไปมีการพิธีเขาอ่ะแล้วเขาก็มาเอาเขาเรียกมีดตอกมีดแกะจากอ่ะเคยเห็นไหม
อืม อ่า
เล็กๆอ่ะ
ที่แกจากไม่
แต่เขาแกะยังไงอะแกะไปได้เป็นสองชั้นอ่ะ
เออเพราะว่ามันซ้อนกันอยู่ใช่ไหมทีนี้เขาแกะออกจากกัน
แล้วถ้าไม่แกะเป็นสองชั้นมันก็เขาก็จะดูดไม่อร่อย
อืม อ่า
อ๋อพ่อตรงนั้นพ่อไม่รู้เพราะว่าพ่อไม่ใช่ว่าคอสูบยา แต่คนแกะเขาแกะไอ้หูนี่
ใช่
เนี่ย
แล้วใบจากเนี่ยมันไอ้หอม
ปลายแกะ ใช่ป่ะ แล้วมันหอมนั่นแหละนี่แหละกรรมวิธีของเขาแหละ
หอมมากใบจาก
แพงไหมพ่อเมื่อก่อน ตัวหนึ่งเท่าไหร่
พ่อนึกภาพไม่ออกว่ะเพราะว่าพวกกับข้าวนี่พ่อไม่รู้เลยอ่ะ
อ๋อไม่รู้ราคาเลยเนาะ
อืม
เพียงแต่ว่าตาม
เราเป็นเด็กเรากินเถอะ
เวลาไปอ่ะแม่ก็จะให้ถือตะกร้าแล้วแม่ก็จะซื้อใส่ตะกร้าเ
อืม
อืม
พราะสมัยก่อนเขาจะไม่ค่อยใส่ถุงเต็มที่
อืม อืมอืมอืม
อืม
แค่ห่อใบตองใช่ไหม
อ่า
อ่า
นั่นแหละครับ
อ๋อแต่ก่อนก็คือถ้าไปจ่ายตลาดคือจะมีตะกร้าอันหนึ่งถือไปใส่ของ
ใช่ใช่ใช่จะต้องเอาตะกร้าไปถ้าคุณไม่เอาตะกร้าไปแล้วคุณจะถือกลับยังไงเขาไม่มีถุงใส่ให้คุณนั่น
อ่า
อ
อ๋อ
แหละครับ
ก็เหมือืนซื้อปุ๊บเนี่ยเขาก็ใส่ตะกร้าเรา
ม
ใช่ใช่มันคือเอกลักษณ์อ่ะคุณจะต้องมีตะกร้าใบหนึ่งก่อนที่จะไปตลาดอ่ะ
เลยอะไรเงี้ย อ่า อ่า อืม
คนก็เลยจะรู้ว่าอ๋อบ้านนี้มันเป็นตลาดแล้วใช่ไหมนี่แหละนี่แหละ
อืม เพราะ แล้วทอดเสร็จแล้วมันจะต้องกินกับอะไรยังไงมีเครื่องคงเครื่องเคียงไหมอะไรยังไง
พ่อไม่เห็นจะต้องมีเครื่องเคียงอะไรเนี่ยพอหุงข้าวเสร็จก็เอานี่ไปก็หยิบกันเลย
อ
เอาเหรอ
ครับมันืก็อร่อยอ่ะ
ม
อ๋อไม่ต้องมีอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้พวกนี้ไม่มีเลยไม่ต้องเลย
เหรอ
มึงถามทำไมมึงเตรียมไปแล้ว
ไม่ต้องเลย อ้าวโด
ฮะ
เราน่าจะ feel คล้ายๆยำคล้ายยำปลาร้าอย่างเงี้ยนะอ่า
ใช่ ไม่นึกว่าพ่อเขาเตรียม
แหม ถาม
ของไว้ไงเออ
เฮ้ย พ่อจำไม่ได้ว่ะว่าเขาราดแต่เพราะว่าคงไม่ราดหรอกเพราะว่าพ่อเด็กเขาคงไม่ราดหรอก
เดี๋ยวค่อย น่าจะให้มันมีรสชาติหน่อยไงบีบมะนาวใส่หอม
เพราะว่า เองต้องเข้าใจไหม
อืม
เด็กอะเขาจะไม่ชอบหรอก
อ่า
ใช่ไหมตอนนั้นถ้า ถ้าพ่อพูดตรงๆก็ เพิ่งจะเข้าโรงเรียนใหม่ๆหรือยังไม่เข้าก็บอกก็ไม่รู้ที่ไปเดินตามแม่นะเนี่ย
อืม
นี่ถ้าไม่ราดถ้ากลัวมันแฉะก็ทำเป็นเหมือนอะไรนะเหมือนพริกน้ำปลา
ฮะ เหรอ
อ๋อได้ได้
อะไร
อ่
ได้ได้
เงี้ย
าใช่ใช่
แต่ดูทรงปลากินกับพวกนี้อร่อยอยู่แล้ว
อร่อย
ราดหอมใส่บีบมะนาวอะไรเงี้ย
ใช่
พ่อจะบอกกรรมวิธีให้เนี่ย
อืม
สมัยที่พ่อเด็กๆแม่นะนี่เก็บได้เป็นเดือนนะ
ทำไง
เนี่ยเก็บได้เป็นเดือน
ทำยังไง
เอาไว้ไง
ใช่ไหม
มะนาวอะเหรอ
เก็บ จากต้นอะ ขวางทราย
อ๋อฝังไว้
โอ้
ฝังไว้ในทราย
ทรายเหรอ
โอ้
โอ
นี่เก็บได้เป็นเดือนเลยคือเขาจะมีกระถางใบหนึ่งปากใหญ่ๆอ่ะแล้วก็จะใส่ทรายไว้แต่เจ้ากรรมอ่ะ
้ อ่า
แมวอ่ะ
แมวมันเล่นใช่ไหม
แมวไม่ขี้
แม่ไปขี้ใส่
อืม
แล้วเวลากลางคืนเราก็ไปคุย
แดกลำบากเลย
เออ
เฮ้ยทำไมมะนาวมันเละ
ครับเนี่ย <laughs>
นั่นแหละเด้อเด้เฮ้ยแต่เหลือเชื่อนะกรรมวิธีของโบราณเขาอะเก็บได้เป็นเดือนจริงๆเนี่ย
เหรออ๋อถ้าเอาไว้เอา
เอาไปหมกต้องหมกทรายใช่ต้องหมกทรายครับนี่แหละ
ฝังทราย อ๋อ
ก็ feel ทรายมันเย็นมากเหมือนแช่ตู้เย็นแหละ
ไม่รู้
เออเออเออ
ก็ถนอมอาหารนั่นแหละแต่ไม่รู้ยังไง
อ่ะเดี๋ยวรออันนี้ทอดเสร็จก่อนเดี๋ยวมาดูกันเพราะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติจะเปรี้ยวจะเค็มจะ
เออ ครับ
ใช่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 
อะไรเหมือนกัน
เป็นไงครับ
เป็นไง
สุกแล้วครับ
ใครรองเท้าไปตกลง
พ่อ
<laughs> ยังไม่จบเรื่องนี้อีกเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว เลือกปลาก่อนลูก
พ่อ
เลือกปลาก่อน
ก็พ่อบอกให้ใส่ไปก็เลยใส่ไง
หอมไหม ดูดิหอมไหม
อืมกินเหมือนข้าวๆเนาะ
ไหม ไหม
โอ้โหหอมเลย
กินมันเกือบไก่ KFC อยู่นะ
หอมกว่ากับข้าวไหม
เดี๋ยวเรา เองก็ไม่
แล้วสรุปอันนี้เขากินไหมเนี่ยไอเนี่ยไอ
ผมว่า
กิน
ข้าวๆเนี่ย
กินได้นะ
ก็
กิน
โอ้สมัยก่อนเนี่ยก้างก็ยังไม่เหลือเยอะ
นะฮะ
อืม
โอ้โหขบกันแบบกรุ๊บกรุ๊บกรุ๊บเลยอ่ะ
กรุ๊บกรุ๊บอะไร
ผมว่า
ใช่
มันก็เหมือนแป้งอ่ะแป้งของไก่
ฮะ
KFC อ่ะมันก็กินได้อ่ะแป้งกับเนื้อไก่อ่ะนะ
อืม
KFC เอา
เหมือนเนี่ยเหมือนกากนี่ไงกากอะไรกล้วยทอด
เหรอเออเอออย่างนั้นแหละเออใช่ใช่
อืมหอมว่ะ
แต่มันหอมนะ
หอมมาก
คุณ
ทอด
เลย
อย่าลืมนะเดี๋ยวนี้นะกากกล้วยทอดเขาขายกันนะ
ไอ้ตรงข้างนอกทอดแล้วหอม เหรอขายเลยเหรอ
เขาไม่แถมนะให้แล้วเหรอ
ใช่ ไม่แถมแล้ว
บ้า
เขาไม่ให้แล้วเพราะว่ากากมันอร่อยกว่าเนื้อ
โอ้
อ้าว
ยิ่งถ้ามีถั่วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เขาคิดทัพพีละ5 บาทมั้ง
ไม่รู้ตอนนี้ขายนะ
มันก็ต้องกิน
เขาไม่ใช่ว่าไม่ขายอ่ะเออเขาขายแล้วอะครับ
รวมๆกันน่ะแหละ
เอาข้าวไหม
อืมหอมมากเลยอ่ะ
ชิมก่อนนะ กาก
ก็พ่อบอกแล้วว่ามันหอม สุดยอดไม่ต้องห่วง
กากรสชาติเป็นไง
แบบ
ข้าวคั่ว
ก็ข้าวคั่วเนี่ยก็มันคือข้าวคั่วไม่ใช่เหรอ
ข้าวคั่วทอด
โอเค
ใส่หมดเลยที่แบบจงไว้ยัง
ใส่หมดเลยนะ
เออไว้หมดรถ
แต่พ่อบอกว่าถ้าตอนเด็กของพ่อเขาจะไม่ใส่นี้นะ
ครับ
อ่ะป่ะกินกับข้าวกัน
นี่
นี่พ่อตักข้าวมากินหรือพ่อตักข้าวมาดมเนี่ย
ไหวเจ้า
เขาเรียกว่า แค่ลอง
อ๋
อ๋อลองชิมนะ
ก่อน
อลอง
ลองชิม
ใช
เหรอ่
เออ6 เมนูกินแค่นี้พอ
ไอสัตว์สี่นี่ก็ถึงคอแล้วตอนเนี้ย
จะออกเก่าแล้วเออนะพ่อเออเป็นไงเดี๋ยวเรากินเนื้อปลาเดี๋ยวให้พ่อกินกาก
เมื่อกี้พ่อชิมกากใยเนี่ย
ใช่
เนื้อนี่ไง
เนื้อเหรอ
นี่อร่อยอร่อย
เดี๋ยวชิมกากใยก่อน
แต่มันยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ป่ะ
คือเดี๋ยวบักนาวไง
เนอะ
พวกนี้มันไม่เปรี้ยวพวกนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่พูดถึงว่ามันต้องเอาธรรมชาติ
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะข้าวคั่วใช่ไหม
ฮะ
ข้าวคั่วโคตรหอมเลยอ่ะ
ลำ
เออลำอ่ะ
อ๋อพ่อรู้แล้วสมัยก่อนมันเปื่อย
เหรอ
สมัยก่อนมันเปื่อยอ่ะ
ครับเปื่อย
ปลาเหรอ
มันก็คือสไตล์เดียวกับที่พ่อบอกอะครับ
เหี้ยร้อน
อะไรอ่ะ
ล้าดุกอะ
อ๋อ
นี่มันไม่เปื่อย
อืม
คือ
เค็มป่ะ
ฮะ
เค็มไหม
มันก็เลยเค็ม
ขอชิมก่อนนะ
เค็มไหม
อ๋อแปลว่าเค็มยังไม่เปรี้ยว
คือสไตล์พ่ออะ ถ้าปลาเบกาก็ต้องประเภทแบบนะที่ว่าตักติดช้อนอะ
อืม
มันถึงอร่อยไง
เค็ม
เค็ม
เค็มเค็มไม่ได้เปรี้ยว
อ่ะ
แต่ว่ายำหน่อยมีรสชาติเลยนะเนี่ยจะยำเลยบีบไหมล่ะ
บีบมะนาวใส่อร่อยเลย
เออ
ก็สำหรับคนชอบชิ้นนะแต่ถ้าสำหรับพ่อน่ะพ่อยังติดใจประเภทแบบเละๆอ่ะ
อ๋อแบบเนื้อมันได้เละเงี้ยนะ
ตักขึ้นมาแล้วติดเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็มาโอ้โหข้าวนี่มันอร่อยมาก
อันนี้มันจะเป็นเนื้อชิ้นชิ้นชิ้นอยู่
นี่ พูดง่ายๆว่า มันยังไม่ถึงปีอ่ะไอ้นะของเขาน่าจะปีจริงๆครับ
อืม
เหรอ
หรือไม่ก็เกินปี
อ๋อมันอยู่ที่ระยะขบวนการหมักเขาด้วยเหรอ
ใช่ใช่นี่ไม่ได้ทำนาน
ใน ก็
ไม่ได้หมักไว้นาน
อืม
พูดง่ายๆว่าถ้ายัง
พูดไว้ไม่ได้ทำอะไร
กลัวกลัวเฉย
อะไร
เสียวเสียวเหรอ
เขามาชิมเขามาชิมด้วย
ช็อต ช็อตเลย
ครับ
เออ
อันนั้นมันหอม
พูดง่ายๆว่าอย่างปลาเบกา
อันนี้ก็ได้
นี่
มันตักไม่ถึง
อันนี้
เดี๋ยวตักให้
คุณก็นั่งเลยก็ได้ค่ะ
พ่อนั่ง
อ่ะฮะ
เอาเนี่ยเดี๋ยวตักไม่เป็นไร
นั่งไม่เยอะ
เออ
เนี่ยนะอะไรแม่
อ่ะแม่
เออ
ลองชิมได้เหมือนที่แม่เคยกินไหม
ใส่บีบมะนาวลงไปละ
บีบยัง
กินแล้วบีบหน่อยนึง
บีบแล้ว บีบลงไปทั่วๆเมื่อกี้
ให้พ่อเขาไปเหรอ
เขากลัว
<laughs> กลัวสับสอก
เดี๋ยวลั่น
เป็นไงแม่เนื้อปลาเป็นไง
เนื้อปลาไม่ค่อยเค็ม
เหรอ
คุณยังกล้าถามเขาเหรอ
ใช่
<laughs> เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะคุณมีอะไรที่คุณจะตอบกับเขา
<laughs>
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
เดี๋ยวเคลียร์คดี
เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์แล้วนะ
โอเคนะ
ถ้าภาพรวมแล้ว
เนื้อปลาใช้ได้
คือรสชาติอะได้แต่พ่อจองไม่ชอบเนื้อเขาครับ
พอชอบเละ
ใช่พ่อชอบแบบประเภทแบบ ประเภทแบบตักติดช้อนอ่ะ
อ่าขูดขูดเอาเลย
แบบเดียวกับปลาเค็มปลาเบก้าครับอืม
พ่อพ่อชอบแบบ ออกเน่าๆอ่ะ
อ๋อขูดขูดแล้วก็ป่น
เฮ้ยไม่เลยไม่ถึงขนาดนั้น
ขูดขูดแล้วก็บี้บี้กับข้าวใช่ไหมอ่าเข้าใจเข้าใจ
เออเออใช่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 มันจะอร่อยมาก
อารมณ์ปลาเค็มอย่างนั้นแหละ
อืม
อืมแต่ถ้าเป็นชิ้นๆนะเพราะว่ามันไม่อร่อยไงเออ
อืม
อืมอันนี้เนื้อใช้ได้เลย
อืมใช่
เนื้อดีนะ
เนื้อไม่เค็ม
เนื้อแน่นดีนะ
อืม
เนื้อแน่นดีนะ
เนื้อแน่นเนื้ออร่อยเหนียว
อืมใช่
ก็เนี่ยสำหรับ
เนื้อไม่เละ
ถ้าพูดง่ายๆว่าคนชอบเป็นเนื้อเป็นชิ้นก็โอเค
อ่า
แต่อันเนี้ยเขาจะออกรสเค็มไง
อืม
อืม
ไอ้ลำเนี่ยนะ
อ่า
อืม
ตอนแรกไม่มีมะนาวใช่ไหมโอ้
ข้าวคั่ว
อืม
ทีนี้พอบีบมะนาวใส่ปุ๊บโอ้
พอดีเลย
ใช่
พอดี
ข้าวคั่วนี่ไอ้ลำนี่คือลำที่อาหารหมูกินปะใช่ปะ
อืมไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
น่าจะคนละอย่าง
นี่มันคือข้าวคั่วลูก
มันจะเป็นยอด
อ๋อ
ไอ้รามอาหารหมูเขาเรียกท้าย
รส
อืม
ครับ
ที่บางยิ้มกินอ่ะบางยิ้ม
เอ้ย
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่หมู
<laughs>
ก็อร่อยอ่ะโอเคอ่ะภาพรวมอะครับเนี่ย
แซวแซว
อันนี้ก็เป็นเมนูข้าวหมดหม้อเหมือนกันนะจะว่าไปเด้อเนี่ย
ต้องกินข้าวเยอะ
อืม ใช่
อืม
ก็ถึงได้บอกอย่างที่พ่อว่าไงโอ้โหกระทั่งนั่งดูดก้างกันอ่ะ
อืม
อืมใช่
เออ
เนี่ยจริง
มันคือใช่
รูดได้เลย
นี่กระดูดได้
ได้ก็พูดกันว่าพูดถึง
แม่อย่าเอามือเข้ามาเยอะพ่อกลัว <laughs> เนี่ย
ไม่ได้ทำอะไร
คนระแวงเนี่ยเห็นป่ะ
ว่านะเอามาดูดิเอามาดูด
<laughs> อ่ะสมัยก่อนอ่ะทั้งบ้านพ่อนะ
ครับ
ปลาหนึ่งตัวต่อหนึ่งคนเลยไหมหรือไงกินยังไงกันหรือว่า 10
เอ
หรือว่า
คนหนึ่งตัว
โอมองว่าฐานะของพ่อนี่
เออ
มันยุคไหน
ร่ำรวย
แม่ทำเก็บหญ้าได้80
นะ
บาท
อืม
อืม
วันละเหรอ
ใช่ป่ะ เออ
อืม
ใช่ป่ะ
โอ้ยสมัยก่อนเขาจนนะ
80 บาทอ่ะเออ
เขาไม่ได้จนธรรมดานะจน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 
แล้ว จนจน
จน
จน
จ
นี่
น อืม
จน
คือพูดง่ายๆว่า
ลูกก็เยอะ
เออใช่ลูกเยอะ
ต้องกินพร้อมกัน
เออ
บ้านพ่อจะกินสองรอบ
อืม
เออ
ลูกรอบหนึ่ง
อืม
พ่อนี่ก็คือจะจัดไว้เลยให้พ่อรอบหนึ่ง
อ๋อเหรอ
หมายฟ้าก็
มีผู้ใหญ่กับเด็ก
ไม่ใช่พ่อเขาจะ ไปทำก่อสร้างแล้วกลับมาหลัง 6 โมงแล
อืม อื้
ว
ม
อ๋อ
แล้วใครห้ามไปแตะแม่จะจัดไว้ให้หมด
อ๋อไว้กินของเขาเองอืม
ใช่ครับแต่กลับมาพ่อเขาไม่กิน
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาเหรอ
เขาเฟี้ยงแม่
ให้ลูก
อ้าว
อ้าว
ทำไมอ่ะ
สังงั้น
อะฮะ
เมาเมา
พ่อไม่รู้
อ๋อ
อ้าว
อ๋อไม่กินด้วย
เออเฟี้ยงแล้วชามก็เปลืองมาก
กระเด็นแตกบ่อยเหรอ
อ้าว
แล้วใครกินต่อแล้วใครกินต่อ
ฮะ
กินไม่ได้ความหมดแล้วเนี่ย
กินไม่ได้หมดแล้ว
ก็ถามดิว่า ขนาดชามแตกอ่ะ
เออ
โห
อืม
อ้าว
อืม
ประจาน
มาถึงก็เฟี้ยงแตกเลยนะ ทำไมอ่ะ
ก็พ่อก็ไม่รู้
ไม่ถูกใจกับข้าวเปล่าวะ
อ้าว อะไร
ไม่รู้แต่มันแล้วมันบ่อยมาก
เอาเหรอ
ก็ถึงได้บอกไงพ่อเป็นเด็กที่โตขึ้นมาแล้ว
เห็นตลอด
พ่อมาอยู่กับแม่ใช่
อืม
อ่า
เปล่าแล้วถ้าพ่อทำอย่างนั้นก็น่าจะเหมือนกับที่พ่อเห็นมาตั้งแต่เด็กๆตลอด
อืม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 
อ่า
ใช่ป่ะแล้วแถวบ้านพ่อน่ะมันจะเป็นอย่างนั้นทั้ง
อืม
เอาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
เกือบ
เอาเหรอ
มาเฉลี่ยแล้วนะเฉลี่ยแล้วอะใน
อืม
อืม
หมู่บ้านพ่อน่ะเดี๋ยวก็จะต้องได้ยินแล้วแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
อ่าเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกแล้วอืม
อ่า
เหมือนที่แม่ด่าพี่สำราญเรื่องรองเท้า
ใช่ใช่
เหมือนกัน
ไอ้ตรงนี้ปกติครับตรงนี้ปกติครับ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 ปกติเออ
อ๋อปกติ
นี่ยังไม่เสี่ยงของนะยังไม่
อ๋อแบบ
<laughs> ไม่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 
เสี่ยงนะ
แปลว่าหนึ่งตัวนี่คือ
นะเขาเสี่ยง
ครับ
เออ
กิน
แบ่งกันเยอะแหละอืม
ทั้งครอบครัวเลยเจ็ดคน
เออ
มันคือ ถ้าไม่กินพร้อมกันจะไม่มีแล้วเยล
อืมใช่ใช่ใช่
อ๋อ
พ่อก็คือพูดง่ายๆว่า แต่ครอบครัวพ่อไม่ใช่เยอะนะเขาเรียกว่ารุ่นเลี้ยงรุ่น
อืม
รุ่นเลี้ยงรุ่น
อย่างรุ่นพ่อเนี่ยก็จะมีน้องน้องสองคน
อืม
แล้วก็มีพ่อสามคนแล้วก็แม่
สามคนโอเค
ตกสรุปสี่คน
อ่า
ครอบครัว10 คนจริงแต่ไม่ได้อยู่พร้อมกันหมด
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ๋อ
เขาเรียกว่าพี่เลี้ยงน้องพี่เลี้ยงน้องมาตลอดใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็คือใครโตก็ไปใครโตก็ออกใครโต
เข้าใจไหม
อ๋อใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ถ้ารุ่นพ่อเนี่ยรู้สึกว่าที่จะอยู่ครบกันหมดก็ ห้าคน มีพี่ชายคนที่ขายหมูอ่ะคนนั้นจะอยู่ทนมากเพราะจะไม่ไปไหน
อืม
ทนอยู่
ครับเพราะว่าเขาจะไม่ทำอะไร
อืม
เขาจะทนกินอย่างเดียว
<laughs> อ๋อ
เข้าใจไหม
อยู่เพื่อกิน
อย่างพ่อก็มาอยู่ไม่ทน
ทำไม
อ้าวก็พ่อ
ก็ไปสร้างครอบครัวตัวเองสร้างชีวิต
พอพ่อออกจากนักเรียนป.4
อืม
อืม
ก็ไปแล้วหากินใช่ครับ
เยาวราช
ไปหากินเอาเอง
นั่นแหละใช่
ไปเป็นนักเลงแถวเยาวราช
ก็ลองคิดดูแล้ว <laughs> นักเรียน
อ๋อนึกว่านักเลง
เนี่ยคุณพูดอย่างนี้ดูถูกผมนี่หว่า
เนี่ย
พี่ฆ่าเขาครับ
คดีรองเท้า
อ๋อ
เออรองเท้ายังไม่จบเลย
คดีรองเท้ายังไม่จบเออ
แล้วตอนเด็กกับตอนนี้ที่เอามากินวันนี้พ่ออันไหนอร่อยกว่า
อันเนี้ยอร่อย
รสชาติจะได้
นี่อร่อยกว่าเหรอ
อันนี้รสดีเลยอ่ะ
แต่เนื้อไม่เหมือนเขาก่อนใช่ใช่ที่พ่อติดใจเพราะว่าเนื้อมันจะ
อ๋อแค่เนื้อไม่เหมือนนะ
เนี่ยมันยุ่ย
ยุ่ย
จะให้เหมือนอันนี้ได้ยังไงอะ
เนี่ย อย่างสำราญกินเนี่ยก็คือจิ้มเข้าไปเนี่ยเป็นน้ำติดเลยครับ
อ่า เอาเหรอ
อืม
มันจะไม่มีเนื้อแล้วมันจะอร่อยมากก็สมัยก่อนบ้านระดับพวกบ้านพ่อจะซื้อปลาเบกากินไม่ได้ปลาเบกานี่แพงมากนะครับ
อืมอ๋อ
ปลาเบกานี่โคตรแพงเลยนะแล้วไม่มีบ้านนอกไม่มีรับประกัน
อ่า
ปลาเบกานี่คือปลา
ได้เลย ไอ้
ปลาอะไรอ่ะ
อินทรี
ปลาอินทรี
นี่ไงที่
อ๋อปลาทำปลาเค็มอ่ะนะ
เออ ก็นั่นแหละก็ถึงว่าอร่อยมากก็ถึงได้บอกหูมันสุดยอดไอ้ปลาพันนั้นอ่ะถึงได้ยกนิ้วให้ว่าปลาเค็มมันทำไมถึงอร่อยขนาดนี้
อืม
พี่น้องคันมากคลิปมันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลายเด้อครับเด้อก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไว้ให้เรา มักสำราญน้อยแต่มักนาโดนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ับโอ๊ตบ๊อบเอ้
เย้
ย